สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ที่น่ารักของน้องส้มทุกๆท่านนะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วกับ Ford by ส้มจ้า วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์เช่นเคยอีกแล้ว น้องอยู่ด้านหลังโชว์รูมอยู่ด้านหลังโรงแต่งหล่อแล้วก็อยู่กับรถของพี่แซม FC ขอนแก่น นะคะ กับชุด Extreme ทั้งคัน เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันหล่อเหลาเอาการขนาดไหนทำไมถึงชอบแต่งกันนักกับชุดหน้าเหล็ก Extreme เจ้ายักษ์ใหญ่คันนี้นะคะ ตัวรถเป็น รุ่นสปอร์ตขับเคลื่อน 2 ล้อ สปอร์ตขับเคลื่อน 2 ล้อ เกียร์ออโต้ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 999,000 บาทเนาะแต่ถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ ตอนนี้รถกำลังจะรอมาลงนะพี่นะ100 คันเนาะที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เราสั่งมาจะราคาอยู่ที่ 1,089,000 บาท ถือได้ว่าคุ้มมากๆกับใครที่อยากซื้อรถขับเคลื่อน 4 ล้อ หรือที่เขาชอบเรียกกันว่า 4 wheel นั่นแหละค่ะพี่ๆค่ะ เพราะถ้าไม่มีรุ่นสปอร์ตล้านกับอี 89,000 บาทนี่พี่ต้องไปซื้อรุ่น Stormtrak ที่ตัว ล้านสี่นะ ถึงจะได้ 4 wheel ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คือตัว Wildtrak ขับเคลื่อน 2 ล้อก็ยังเป็น 2 ล้ออยู่ เพราะว่าถ้าเป็นตัว Track เครื่อง 2.0 เนี่ยจะไม่มีตัวขับ 4 แล้ว พี่จะต้องไปซื้อเป็นรุ่นแพ็คไม่ใช่แพ็คตินัมรุ่น Wildtrak V6 ซึ่งมันเป็นเครื่อง 3.0 ราคาจะอยู่ที่1.5 ล้านอ้าวแพงกว่า Stormtrak ไปอีก <laughs> สรุปดังนั้นนะคะ ตอนนี้นะ โอกาสมาแล้วค่ะพี่ๆค่ะสำหรับใครที่ชอบขับรถ 4 ประตู 4 wheel โอกาสมาแล้วกับสปอร์ตขับเคลื่อน 4 ล้อออเดอร์รถ 1 คันที่รอเตรียมโรงเกษตรนวมินทร์ของเราตอนนี้น่าจะจองไปประมาณ 20 คันกันได้แล้วมั้ง น่าจะเหลือไม่เยอะหรือล่าสุดอาจจะมากไปแล้วกว่านั้นอีกเนาะลำพังลูกค้าส้มตอนนี้ก็มีจองเข้ามาแล้ว 5 คันนะพี่นะกับตัวสปอร์ตขับเคลื่อน 4 ล้อ หมายถึงตัวรถกระบะนะพี่นะรถกระบะไม่ใช่เอเวอเรสต์สปอร์ตนะเอเวอเรสต์สปอร์ตไม่มีขับ 4จ้ะพี่จ๋าเอเวอเรสต์สปอร์ตมีแค่ขับ 2 ค่ะ แต่แค่เพิ่มในส่วนของตัวเทคโนโลยีขับต่างๆ เพื่อให้เหมือนกับตัวไทเทเนียมเพื่อให้เหมือนกับตัว Wildtrak เพื่อให้เหมือนกับแพลตินัมเท่านั้นเอง แต่ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อในเอเวอเรสต์ยังไม่มีจ้ะพี่จ๋า รุ่นสปอร์ตนะคะ รุ่นสปอร์ตเดี๋ยวพูดไม่จบเดี๋ยวลูกค้างงนะคะ สปอร์ตในรุ่นกระบะเอ้ยรถกระบะในรุ่นสปอร์ตอะมี 4 wheel แต่ถ้าเป็นรถเอเวอเรสต์7ที่นั่ง รุ่นสปอร์ตไม่มี 4 wheel จ้ะ มีแค่ขับเคลื่อน 2 ล้อ แต่ว่ามีเทคโนโลยีขับขั้นสูง ซึ่งที่เราเรียกกันว่าแพ็ค B แพ็ค B อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะพี่ขาสามารถซื้อเพิ่มเติมได้ ในราคาที่เพิ่มมา 58,000 บาท พี่จะได้ออปชั่นเหมือนกับตัวไทเทเนียมเหมือนกับตัว Everest Wildtrak เหมือนกับตัวแพลตินัมทั้งหมดเลย แค่ไม่ได้ตัวระบบขับเคลื่อน2 4 ล้อเท่านั้นเองนะคะ โอเคพร้อมกันแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวพาไปดูรถพี่แซมด้านหลังเนาะ หน้าจอมืดไปแล้วเมื่อกี้นี้ส้มมาไปเข้าไลน์มา
ไปทำเยอะเลยใช่ไหม
แล้วมันจะทำให้สว่างกลับคืนยังไงอะ
มันเยอะป่าวะ
มันก็ไม่เยอะหรอกมันก้านมันสึก
ไม่ได้ไม่เข้าเลย
ดังรถมันดังเพราะมันเป็นเพราะอะไรวะ
ก้าน
เหรอ
ก้านมันคอนพี่
มืดไปแล้วอะหน้าจอมืดไปแล้วทำยังไงดี
คอนแล้วเวลามันปั่นมันก็จะตี
ถ้ามันสึกเราสามารถบอกตรงแข้งมันนะ
มั่วไปหมดแล้วตอนนี้
ที่ไปถอด นับตั้งแต่น็อตแรกอ่ะน็อตตัวแรกอ่ะถอดอย่างนั้นเลย
มันก็คงได้เท่านี้แหละมั้งโอเคอ่ะพร้อมแล้วไปกันนะคะ ไป ลุยกันต่อ เดี๋ยวน้องกลับกล้องพาดูรถของพี่แซมค่ะ คันนี้เดี๋ยวเตรียมส่งมอบ เอาหายไปอีกแล้ว Extreme พี่ยักษ์ใหญ่หน้าดำนะคะกับรถสปอร์ตสีดำนั่นเองเนาะพี่เนาะพี่ยักษ์ใหญ่หน้าดำกับรถสปอร์ตสีดำจ้ะพี่ค่ะคันนี้เราต้องบอกเลยว่า Extreme นี่มันก็คือค่อนข้างที่จะเป็น ชุดแต่งที่ ชุดแต่งที่แบบเฉพาะเจาะ กลุ่มลูกค้าจริงๆนะพี่นะอ่ะว่า Hummer เนี่ยเฉพาะเจาะกลุ่มแล้ว Extreme เนี่ยเฉพาะเจาะกลุ่มกว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่เพราะว่าในส่วนของตัวชุด Extreme เองเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกับตัว Hummer แล้วก็ Outlander โดยสิ้นเชิงในส่วนของตัวกันชนหน้าเหล็ก ถ้าเป็นตัว Hummer หรือ Outlander เนี่ยเขาจะเป็นกันชนหน้าแค่ตัวด้านล่างนะคะในส่วนของตัวกันชนฟึบตรงนี้เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ฟึบนะคะแต่พอเป็น Extreme ปุ๊บเนี่ย ไอตัวเหล็กอะค่ะ มันจะเชื่อมต่อมาจนถึงด้านบนกระจังหน้าแบบนี้เลยปกติถ้าเป็น Hummer หรือ Outlander เนี่ย ก็คือจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะตรงนี้แล้วด้านบนตรงนี้ก็คือจะเป็นกระจัง ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่กระจังอะไรเนาะ FORD Victor V123 King Car เนาะหรือว่ากระจังหน้า พี่ม้าอย่างเงี้ยนะคะก็ว่ากันไปแต่ว่าในส่วนของตัวกันชนมันจะไม่ได้ขึ้นไปสุดถึงตัวกระจังเหมือนกับ Extreme ถึงบอกว่าชุดแต่ง Extreme ชุดแต่งเหล็กอันเนี้ยมันเฉพาะเจาะจงลูกค้าที่ชื่นชอบในส่วนของหน้ายักษ์หรือหน้าเหล็กจริงๆนะคะ ในตัวรูปแบบการแต่งของชุดเหล็ก มันจะไม่เหมือนกับเพื่อนๆเขาเลยนะคะซึ่งมันจะมีความ เอาตรงๆนะถ้าเป็นตัว Extreme จะมีความรู้สึกว่าหน้าเขาจะใหญ่กว่ายักษ์กว่านะถ้าใครไม่ชอบนี่ก็คืออาจจะปัดตกไปเลยแต่ถ้าใครที่ชอบความอลังการความยิ่งใหญ่นี่ต้องบอกเลยว่าต้อง Extreme นะเพราะมันใหญ่อลังการจริงใหญ่อลังการจริงและที่สำคัญคันนี้นะคะก็ จัดช่วงล่างล้อ จัดช่วงล่างล้อ offset ค่อนข้างลึกนะคันนี้ offset -44 ล้อยางคันนี้ใส่ยาง 33 ซึ่งดอกยางเนี่ยจะเป็นตัวดอกยางมัดบ้างยางใหญ่ๆแบบนี้ข้อดีของตัวยางนี้ก็คือที่ลูกค้าชอบติดกันก็เพราะว่ามันหล่อนะคะบ้างใหญ่ใส่แล้วดูเท่ใส่แล้วดูคมใส่แล้วดูดุใส่แล้วดูบึก แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานนะคะในเรื่องของการขับขี่ตัวบ้างยางใหญ่ๆแบบนี้นะคะเราก็ขับถนนทางเรียบหรือทางดำแบบนี้ก็อาจจะลดในส่วนของตัวการขับขี่เรื่องความเร็วของตัวรถอาจจะไม่ต้องขับเร็วมากนะพี่นะเพราะว่าจริงๆแล้วชุดแต่งแบบนี้เราติดตั้งขึ้นมาเพื่อเน้นขับหล่อๆขับเท่ๆนะคะก็อย่าขับเร็วนะพี่อันนี้กำชับเน้นย้ำมากๆเลยเนาะกับใครที่ใส่ตัวยาง บ้างยางมัทเรนแบบนี้เข้าไปนะพี่นะ ตัวรถปรับทรงยก2นิ้วเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงเพราะว่าเดี๋ยวตัวปีกนกเดิมเนี่ยเอียงและองศาของหน้ายางมันจะกินไม่เสมอกันดังนั้นเนี่ยเวลาการขับขี่ไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดการกินหน้ายางซึ่งปัญหาระยะยาวอยู่ที่ลูกค้าดังนั้นก็คือต้องเปลี่ยนให้ครบเปลี่ยนให้จบนั่นเองเนาะ ด้านข้างก็โอ้โหพี่เสือของเราไม่มีวันตายนะคะพี่เสือแพนเตอร์ก่อนหน้านี้คันนี้รถพี่แซมจะอยู่ด้านในโรงแต่งใช่ไหมคะที่ส้มพาไปดูที่มันกำลังติดสติกเกอร์ที่พี่บางเขากำลังขึ้นชุดเหล็กกันอยู่นะคะอยู่ด้านในแต่ว่าวันนี้ ออกมาด้านนอกแล้วเพราะว่าแต่งเกือบครบแล้วนะคะก็ประมาณ 99% ไปแล้วไม่ถึงดิ ประมาณ 95% แล้วกันเหลือเก็บรายละเอียด detail อีกเนาะ นี่ เห็นไหม วันก่อนยังอยู่ด้านในอยู่เลยวันนี้ออกมาด้านนอกแล้วเพราะว่าติดตั้งในส่วนของตัวชุดแต่งแล้วนะคะก็เอาออกมาด้านนอกเพราะว่าด้านในโรงมันคับแคบเนาะก็ ผลัดเปลี่ยนกันไปบางทีลูกค้าดูรีวิวว่าน้องส้มคันนี้สวยเดี๋ยวพี่จะมาดูบางทีมันส่งมอบไปแล้วพี่ก็มาดูไม่ได้แล้วเนาะตัวจริงก็ต้องดูออนไลน์ไปต้องดูผ่านคลิปวิดีโอที่น้องถ่ายคลิปไว้ให้พี่ๆดูนะคะซึ่งส้มก็จะเก็บคลิปเกือบจะหมดทุกๆคันนะคะถ้าสมมุติว่ามีเวลาว่างเนี่ยในเรื่องของการจัดการเอกสารหรือติดตามผลไฟแนนซ์นะคะโทรคุยสรุปชุดแต่งกับลูกค้าเวลาส่วนที่เหลือส้มก็จะเอามาถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อเก็บไว้ให้พี่ๆได้ดูเป็นแบบอย่างเพราะแต่ละคันดูเหมือนแต่งเหมือนกันแต่ก็ไม่เหมือนนะคะอย่างคันนี้ใส่ชุดหน้า Extreme ใส่บันไดข้างเหล็กแต่ว่าตัวสติกเกอร์ก็ไม่เหมือนแล้วใส่พี่เสือใส่ภูเขาไปอีกนะคะแล้วก็ใส่กาบวิกเตอร์เข้าไปอีกอ่ะมันก็มีความแตกต่างอย่างลายล้อแม็กรถแต่ละคันจะแยกยังไงบางทีก็ใส่ไม่เหมือนกันบางคันใส่เหมือนกันมันก็จะมี detail จุดเล็กๆน้อยๆที่มันแตกต่างกันอีกอยู่ดีดังนั้นก็เก็บรีวิวไว้ให้พี่ๆดูเกือบจะทุกคันอยู่แล้วนะคะที่ เป็นลูกค้าของส้มเองนะคะก็จะเก็บไว้ให้หมดเพื่อเอาไว้ให้ดูนี่แหละค่ะคันนี้เนาะใส่ท่อไปคู่ค่ะไปคู่ก็คือหมายถึงว่าท่อเนี่ยมันจะออกสองฝั่งเลยนะพี่นะมันจะมีตัวเชื่อมท่อมาจากตัวพักตรงนู้นเห็นไหมมันจะเชื่อมมาแค่อันเดียวพี่เห็นตรงนั้นไหมแต่พอเสร็จแล้วมันจะมาแยกออกสองฝั่งตรงนี้อีกทีนึงมันจะไม่เหมือนกับท่อ ข้างปลายคู่อันนั้นมันก็จะคือมาข้างเดียวใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมาตรงกลางตรงนั้นเห็นไหมพี่เห็นไหมแล้วมันก็จะมาแยกกันอีกทีหนึ่งเนาะแต่จริงๆแล้วในเรื่องของ การเพิ่มแรงม้าแรงบิดหรือแรง torque มาก็จะพอๆกันแหละค่ะพี่ไม่แตกต่างกันระหว่างท่อคู่กับท่อข้างนะคะไม่ค่อยแตกต่างกันนะคะเพิ่มมาเหมือนกันแต่ความสวยงามแตกต่างกันแต่ถ้าจะติดในส่วนของตัวท่อคู่แบบนี้แล้วไม่ติดกันชนท้ายเหล็กอันนี้อาจจะไม่สวยดังนั้นแนะนำให้ติดแบบคันพี่แซมคันนี้ไปเลยจะได้สวยนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ติดกันชนท้ายเหล็กติดเป็นตัวกันชนท้ายเดิมหรือว่าอย่างอื่นอย่างเงี้ยแนะนำเป็นท่อข้างดีกว่าเพราะมันจะออกข้างๆมันก็จะไม่ยื่นออกมาพี่ลองคิดถึงถ้าสมมติว่าเป็นบันกันชนท้ายเดิมอ่ะมันจะเล็กกว่าตัวกันชนท้ายของฮัมเมอร์ดังนั้นถ้าติดปลายท่อแบบนี้แล้วปลายท่อมันจะเลยแล้วมันจะโด่งซึ่งมันจะไม่สวยดังนั้นเนี่ยชุดแต่งบางสิ่งบางอย่างมันก็จะมี detail เล็กๆน้อยๆที่ บางทีลูกค้าดูรีวิวมาแล้วชอบอันนั้นชอบอันนี้แล้วจับมารวมกันบางทีบางชิ้นบางอย่างอาจจะไม่เหมาะกันดังนั้นเนี่ยพี่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการแต่งตรงนี้เพราะว่าส้ม อ่ะกล้าพูดได้ตรงนี้เลยว่าก็แต่งรถมาเยอะอะพี่แต่งรถมาเยอะแล้วอยู่กับรถแต่งตลอดถึงแม้ว่าส้มจะไม่ได้แต่งเองก็ตามเพราะว่า ช่างเป็นคนขันน็อตเนาะถ้าพี่จะให้ส้มมาขันน็อตให้เนี่ยเดี๋ยวกลัวว่าเหล็กจะหลุดนะพี่นะ เดี๋ยวกลัวว่าเหล็กจะหลุดค่ะก็ให้ช่างเขาขันกันไปเนาะแต่ว่าส้มก็จะมองในส่วนของตัวภาพรวมว่าแต่งออกมาแบบไหนแล้วที่มันหล่อแต่งออกมาแบบไหนแล้วมันสวยแต่งออกมาแล้วมันเท่อันนี้ค่ะภาพรวมและก็ประสบการณ์ในเรื่องของการอยู่กับรถแต่งที่จะแนะนำให้พี่ๆได้แต่ถ้าไปไขน็อตอะไรอย่างเงี้ยก็เคยไปช่วยพี่บางบ้านเดี๋ยวบอกว่าอย่าไปเกะกะเขาเลยนะคะอย่าไปเกะกะเขาเลยให้ช่างทำไปเพราะช่างของเรามืออาชีพต้องบอกเลยว่าฮัมเมอร์พวกนี้เป็นบริษัทแบรนด์ที่ ของเขาเองโดยตรงซึ่งถ้าหลายคนติดตามเนี่ยฮัมเมอร์เขาก็จะมีแบรนด์ของเขามีเพจของเขามีหน้าร้านของเขานะพี่นะแต่ทีเนี้ยเนี่ยก็คือในเรื่องของการติดตั้งที่โชว์รูมฟอร์ดของเราเองเนี่ยทำไมเราถึงได้ติดตั้งเยอะแล้วการันตีคือติดตั้งไปแล้วไม่มีปัญหาค่ะพี่ค่ะติดตั้งไปแล้วไม่มีปัญหาในส่วนของตัวชุดแต่งเพราะว่าหนึ่งเลยคือชุดแต่งเนี่ยมันก็ออกมาจากโรงงานเดียวกันฮัมเมอร์เหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่แต่ความเชี่ยวชาญของช่างไม่เหมือนกันความเชี่ยวชาญของช่างไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยทำไมที่เกษตรนวมินทร์ถึงขายดีทำไมน้องส้มถึงขายดีเพราะหนึ่งเลย detail รายละเอียดทุกอย่างเราจะบอกลูกค้าหมดเลยนะพี่นะบางทีบางสิ่งบางอย่างมันดูรีวิวมาเอามารวมกันแล้วมันไม่เข้ากันบางทีเราก็จะต้องบอกลูกค้าโดยตรงๆนะว่าอันนี้มันสวยนะพี่อันนี้มันไม่สวยนะก็คือเอาง่ายๆคือเราอยู่กับรถเราก็ต้องแนะนำลูกค้าเนาะพี่เนาะดังนั้นเนี่ยก็คืออย่างที่บอกเลยว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามาแล้วมาคุยกับน้องส้มนะคะส่วนใหญ่แล้วบางทีก็อาจจะ ไม่ได้ตรงตามสเปคที่ตัวเองต้องการ เพราะว่าอาจจะโดนขัดบ้างบางทีนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้ว สุดท้ายแล้วเวลารับรถออกมาแล้วพี่ๆดีใจกันเกือบหมด เกือบหมด ต้องใช้คำว่าเกือบหมด ดีใจกันหมดทุกคนสิ <laughs> ก็ยังไม่มีใครที่รับรถแล้วบอกว่าแต่งไม่สวยนะพี่นะ ตั้งแต่ส่งมอบมาเนี่ยโอ้ตั้งแต่เป็นเซลล์ฟอร์ดตั้งแต่ Next Gen มาเนี่ย ลำพังส้มเองส่งของของตัวเองไปน่าจะประมาณ 200 คันได้แล้วมั้งNext Gen เปิดตัวมาปีอะไรอะ ปี 22 ใช่ไหมปีนี้ 23 22 23 24 24 3 ปี โอ้ก็เกือบ 200 คันนะพี่นะ โอ้ก็แต่งหล่อทุกคันนะ แต่งหล่อทุกคันเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับตัวรถของพี่แซมนะคะมิสเตอร์แซมค่ะ คันนี้เป็นมิสเตอร์แซมนะคะ ลูกค้าเป็น ต่างชาตินะคะ แต่ก็สามารถซื้อรถที่นี่ได้ คือบางทีมันมีคำถามเข้ามาเยอะมากเลยว่า ถ้าพี่เป็นต่างชาติพี่สามารถซื้อรถที่ประเทศไทยได้ไหม ถ้าพี่มีในเรื่องของตัวอาชีพบัตร work permit หรือใบทำงานนะคะสีชมพู ตรวจสอบรายได้ได้อย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็จะมีขั้นตอนในส่วนของตัว ลูกค้าที่เป็นต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นชาติใดยังไงก็ตามนะคะ บางทีก็จะมาทำงานที่บ้านเราใช่ไหมเราอยากซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ พี่ไม่ต้องกังวลนะ ทักเข้ามาสอบถามน้องส้มก่อนได้ เดี๋ยวส้มช่วยแนะนำให้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าโอเค ตั้งใจจะซื้อสดอยู่แล้วเป็นต่างชาติก็ไม่เป็นปัญหาอะไรค่ะ ตรงนี้สามารถซื้อได้เลยเนาะคะเพราะว่าซื้อรถไม่เหมือนกับซื้อบ้านนะคะ ซื้อรถไม่เหมือนกับซื้อบ้านโอเคค่ะ ก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้กับฟอร์ดบายส้มรักน้องเอ็นดูน้องกดไลค์กดแชร์ให้น้องเยอะๆนะคะ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะพี่กดไลค์กดแชร์ไปก่อนไม่เสียตังค์เผื่อวันหนึ่งนะคะ ไม่วันใดก็วันหนึ่งแหละเดือนหนึ่งมี2ครั้งเผื่อถูกรางวัลที่1แล้วมาซื้อสดกับหนูเลย ส่วนใครที่กำลังรังเลตัดสินใจพี่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทักเข้าไปได้ที่เพจฟอร์ดบายส้ม หรือพี่จะโทรมาที่เบอร์ส่วนตัวของน้อง 0955958514 ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าดูแลเรื่องเอกสารให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั่วประเทศไทยสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวบ๊ายบายและลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์อีกรอบนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย
เพราะว่ามันเย็นแล้ว